สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟังเรื่อง ผีพี่นาค คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องเล่า เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่ง เรื่องที่ใครหลายคนเคยเจอกับตาตัวเอง เขาเรียกวิญญาณนั้นว่า ผีพี่นาค ก่อนจะเริ่ม ผมอยากถามทุกคนสักนิด คุณเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆตอนนอนวัดบ้างไหม เคยรู้สึกเหมือนมีใครมานั่งปลายเท้า ทั้งที่คุณนอนอยู่คนเดียว ว่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ เขาเป็นคนดี มีรอยยิ้มอบอุ่น แต่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง วันบวชนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องก้องไปทั้งหมู่บ้าน แต่เขายังพูดกับพ่อแม่ว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงตายผมก็ยอม ขอให้ได้บวชให้พ่อแม่ แล้วไม่นาน ทุกอย่างก็พลิกผัน เขาล้มป่วยกระทันหัน และเสียชีวิตในผ้าเหลือง ชาวบ้านเชื่อว่า เพราะเขาตายทั้งๆที่ยังไม่ได้สึก ดวงวิญญาณจึงติดอยู่ในวัดนั้นตลอดไป หลังจากวันนั้น พระและเณรที่อยู่ในวัดต่างเล่าตรงกันว่า บางคืนขณะนั่งสมาธิได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆลอยมากับลม ทั้งที่ศาลาว่างเปล่า บางคนกล้าเดินไปดู แต่สิ่งที่เห็นคือ เงาร่างชายหนุ่มในชุดขาวยืนหันหลังอยู่กลางศาลา พอขยับเข้าไปใกล้ๆ เขาหายวับไปต่อหน้าต่อตา โยมที่มานอนเฝ้าวัดก็เจอ มีเงาคนมานั่งปลายเท้า แล้วเสียงสั่นๆกระซิบว่า จะช่วยฉันได้ไหม ฉันยังไม่ได้สึก ผู้เฒ่าเล่าไว้ว่าผีนาคไม่ได้โกรธแค้นใคร แต่เป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะจากไปทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำหน้าที่พระจนเสร็จสมบูรณ์ ใครก็ตามที่นอนในวัดช่วงเข้าพรรษา มักจะฝันเห็นชายหนุ่มมายืนปลายหมอนบอกว่า อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่เลย บางคนตื่นมาแล้วไข้ขึ้นตัวสั่น หมอรักษาไม่หาย จนต้องทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ ถึงจะค่อยๆดีขึ้น เด็กวัดกลุ่มหนึ่งเล่าว่า คืนหนึ่ง พวกเขาแอบเล่นซ่อนแอบในศาลาเก่า เด็กคนหนึ่งซ่อนอยู่หลังเสา ได้ยินเสียงใครบางคนสวดมนต์ข้างหู เขานึกว่าเป็นเพื่อน เลยหันไปบอกว่า อย่ามาแกล้งกันสิ แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่เพื่อน กลับเป็นชายหนุ่มในผ้าเหลืองซีดๆใบหน้าขาวซีด ดวงตาลึกโบ เขายกมือพนมแล้วเอ่ยว่า ช่วยฉันสึกที ฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เด็กคนนั้นกรีดร้องวิ่งออกจากศาลาไปทันที ตั้งแต่นั้นไม่มีใครกล้าเล่นในศาลาอีกเลย แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณนอนค้างที่วัด แล้วมีใครบางคนมานั่งปลายเท้า กระซิบชื่อคุณเบาๆ คุณจะลืมตาขึ้นหรือจะทำเป็นไม่สนใจ เพราะว่ากันว่า ถ้าได้ยินพี่นาคเรียกชื่อในฝัน นั่นแปลว่า เขากำลังเลือกคุณให้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเขา ทุกวันนี้วัดแห่งนั้นยังคงมีคนไปทำบุญ แต่ไม่มีใครกล้าพักค้างคืนคนเดียว เรื่องผีพี่นาคกลายเป็นตำนานเล่าสู่กันฟังต่อๆมา บางคนบอกแค่เรื่องแต่ง แต่หลายคนยืนยันว่าเจอเองกับตา คืนนี้ก่อนคุณจะนอน ลองฟังให้ดีว่ามีใครกระซิบชื่อคุณอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีเขาอาจนั่งอยู่ที่ปลายเท้า รอให้คุณช่วยสึกออกจากผ้าเหลืองที่ติดค้างมาตลอดกาล ถ้าเป็นคุณจะกล้าช่วยปลดปล่อยวิญญาณพี่นาคไหม หรือจะวิ่งหนีไม่เหลียวหลัง คืนนี้อย่าลืมมองปลายเท้าก่อนปิดไฟนอน เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า ใครกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น